เงิน ค้าขาย เสน่ห์เมตตา เรียกเงินเรียกทรัพย์ ความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แฟนรักแฟนหลง มีสติรู้จักปล่อยวาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ค่ะ นี่คือความหมายของชุดคู่เลข 0613295923 ชุดคู่เลข 329 เป็นชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์ที่จะช่วยในเรื่องความรัก ค้าขายติดต่อประสานงาน และความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง คู่เลข 959 เป็นชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งผลให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีสติรู้จักปล่อยวาง คู่เลข 923 เป็นคู่เลขตระกูลเสน่ห์ ซึ่งจะมีความหมายใกล้เคียงกับคู่เลข 329 ชุดคู่เลขนี้เหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว เนื่องจากมีชุดคู่เลข 959 ประกบ จึงส่งผลให้อาจจะไม่ต้องตาต้องใจเพศตรงข้าม หรือท่านใดที่ต้องการเสน่ห์แรงกว่านี้ ถือว่าเบอร์โทรศัพท์นี้จะไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโสด แต่จะเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วต้องการที่จะให้เบอร์โทรศัพท์ส่งเสริมในเรื่องการเงิน และความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แต่การวางตำแหน่งของชุดคู่เลขถือว่าเหมาะสม เนื่องจากเบอร์โทรศัพท์นี้มีคู่เลขตระกูลเสน่ห์ถึง 2 ชุดด้วยกัน คือชุด 329 และชุด 923 ซึ่งปกติแล้วชุดคู่เลขเสน่ห์ถ้ามีมากเกินไปก็จะเกิดผลร้าย และไม่เหมาะสม แต่เบอร์โทรศัพท์นี้มีชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วรู้จักปล่อยวางมีสติเข้าประกบ ถือว่าเป็นการวางคู่เลขที่ balance กันดี ชุดคู่เลขเสน่ห์หรือมหาเสน่ห์หลายท่านเข้าใจว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก แต่จริงๆแล้วจะส่งเสริมในเรื่องการเงิน การติดต่อค้าขาย การประสานงาน ไม่ว่าจะติดต่อธุรกิจหรือการงานใดๆต้องมีเสน่ห์ สมัครงาน ติดต่องาน ดีลงาน ก็ต้องมีเสน่ห์ แต่เบอร์โทรศัพท์นี้จะไม่เหมาะสำหรับกิจการที่มีลูกน้อง เนื่องจากว่าถ้ากิจการที่มีลูกน้องควรจะมีชุดคู่เลข 53 หรือ 35 หรือชุดคู่เลขอื่นที่จะช่วยในเรื่องของการคุมลูกน้องให้ลูกน้องเกรงใจ ชุดคู่เลขนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้เบอร์โทรศัพท์ส่งผลในเรื่องการเงิน ความรักในครอบครัว แล้วก็เรื่องของสุขภาพ การดำเนินชีวิตปกติ เงินไม่รั่วนะคะ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นี้เป็นของค่าย AIS นะคะ ราคาเบอร์ละ 1,399 บาท ท่านไหนที่รับเบอร์ของเราไปแล้วนะคะ เราจะจัดส่งวิธีการใช้เบอร์โทรศัพท์มงคลยังไงให้ได้ผลดี ตามความหมายในเบอร์โทรศัพท์นะคะ ค่ะ ราคานี้เป็นราคาพร้อมส่งนะคะ ทักมาได้ค่ะที่ Line ID รับทรัพย์ หรือเบอร์โทรศัพท์ 399287 ค่ะ